วันนี้ ตามที่พี่เจมส์อยากรู้ว่าทำไมที่ตรงเนี้ยถึงเป็นที่อาถรรพ์
อืม
เขาบอกว่าสมัยก่อนที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เขาอะให้มีการจับจอง นะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เหมือนมีต่างศาสนาเขามาอยู่ที่นี่
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นที่เขามาจองช่วงแรกๆจะเป็นชื่อพวกนั้นหมดเลย
แล้วเขาถูกขับไล่
อ๋อ
และเขาก็โดนโกง
อื
เขาเลย
มแค้น
ฆ่าตัวเองตาย แล้วเขาก็สาปแช่งในที่ดินธรณีนี้ว่า
อ๋อ
ไม่ว่าใครที่มาอยู่ที่เนี่ย ขอให้ตายตกไปตามกันเหมือนที่เขาเป็น แล้วก็มีอีกหนึ่งดวงจิตอะค่ะ เป็นแบบเป็นมะแก่ๆเขาโดนแบบโดนโจรปล้น แล้วก็ทำให้เสียชีวิตในบ้าน ซึ่งน่าจะห่างจากตรงนี้ไม่ไกล
อืม
บ้านเขาอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาอะโดนลูกหลานเอาบ้านเขาไปขายต่อ เขาก็เลยแช่งเอาไว้ พอเขาแช่งเอาไว้ปุ๊บมันก็เป็นไปตามผล เวลาผ่านไป100 ปี แล้วเรนก็เลยถามว่าแล้วจะต้องแก้ยังไง
อ่า
เขาก็ตอบว่าไม่มีวิธีแก้ จนกว่าจะครบอีก100 ปีกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือเขาต้องการพูดว่า ที่ดินผืนนี้ต้องการยกให้แค่ลูกหลาน คนอื่นอยู่ขอให้ตายโหงและชิบหายทุกคน
อืม